เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะพูดถึงปัญหาขยะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่หลายชุมชนทั่วประเทศต้องเผชิญอยู่นะคะ แต่ว่าที่ชุมชนบ้านรางพลับจังหวัดราชบุรีค่ะ ผู้คนในชุมชนแห่งนี้ร่วมแรงร่วมใจกันกำจัดขยะมาอย่างต่อเนื่อง และมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จ จนทำให้ที่นี่ได้รับเลือกจากทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนปลอดขยะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงขยะหลายคนคงจะเบื่อหน้าหนี ทั้งๆที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดขยะ ปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของประเทศ และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้แต่ละชุมชนก็มีวิธีแก้ปัญหาของตนเอง และขึ้นอยู่กับคนที่เป็นผู้นำต้องมองให้ออกว่าวิธีการใดเหมาะสมกับชุมชนของตนเอง
แล้วตั้งใส่ก็ซื้อก็ ถ่ายรูปกัน
อย่างในพื้นที่เทศบาลตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พบว่าในแต่ละเดือนชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านรางพลับ มีจำนวนขยะมากถึง สิบสอง ตันต่อเดือน และกลิ่นขยะที่นี่ก็เหม็นคลุ้งไปทั่วหมู่บ้าน ภายในสัปดาห์ สองถึงสาม วันขยะก็ล้นถังแล้ว ทำให้เริ่มมีการเลื่อนถังขยะไปไว้ที่หน้าบ้านคนอื่น ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่พอใจกันขึ้นมาอีก โดยคุณสนั่นเตชะดีผู้ใหญ่บ้านรางพลับ
การ ตรงไหน
มองว่าขยะคือต้นตอของทุกปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นจึงจัดการเรื่องขยะในชุมชนทุกรูปแบบ
จะทิ้งจะอะไร
จนประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
จัดการขยะเริ่มแรกของหมู่บ้านเนี่ยก็คือ มันจะมี อ่าพวกถังพวกอะไรเยอะมากปัญหาก็คือขยะในก็ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ขยะนอกเนี่ยมันคือเป็นขยะที่ผ่านแล้วก็มาโยนใส่ จะเยอะ เราก็เลยมาพูดคุยกันว่าเราจะมีการจัดการประกวดพอดีเลยทางอำเภอบ้านโป่งเนี่ยคือให้นโยบายให้เป็นโครงการมาเลยให้ทำโครงการหน้าบ้านหน้ามองก็คือเราก็เอาตรงนั้นแหละมามามาเป็นโมเดลคือทำโครงการหน้าบ้านหน้ามองแต่ละซอยแต่ละซอยมีสิบซอยหนึ่งก็มีการคัดแยก อย่างอย่างอย่างน้อยอย่างสามอย่างเนี่ย Reduce Reuse Recycle เนี่ย ต้องมีสองต้องมีบ้านต้องมีการคัดแยก สามก็คือ การมีส่วนร่วม สี่ก็คือเรื่อง ปลูกผักไว้กินเองไหมผัก สวนครัวอะไรพวกนี้ปีห้าเจ็ดเนี่ยก็ มีการเก็บถัง เพราะว่าคือเราเก็บถังเนี่ยเราไม่ได้ขอเก็บถังนะ ขอเก็บถังก็คือขอเก็บไปวันนี้แค่ประกวดแล้วเดี๋ยวก็เอาถังกลับมาอย่างนั้นนะ แต่ว่าคือเก็บถังเนี่ยคือเก็บแล้วเก็บเลย เน้นการมีส่วนร่วม เพราะว่าคือถ้าทำอะไรถ้าไม่มีส่วนร่วมเนี่ยความสำเร็จมันมันก็จะไม่เกิด เขาโอเคแล้วก็เขาก็ เข้ามาร่วมทำงานกับเรา
คุณผู้ชมครับ การจัดการขยะของชุมชนบ้านรางพลับ จะยึดเอานโยบาย สาม อาร์ เป็นหลัก โดยลดการใช้ ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งมีการเจรจากับทางเทศบาลให้เก็บถังขยะในหมู่บ้านกลับไปให้หมด พร้อมทั้งทำให้ขยะมีมูลค่าด้วยการทำข้อตกลงกับผู้ประกอบการ รับซื้อขยะและของเก่าในพื้นที่ ให้รับซื้อขยะจากบ้านรางพลับในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดทั่วไป นั่นจึงทำให้ชาวบ้านยิ่งเอาจริงเอาจังกับการจัดการขยะมากยิ่งขึ้นครับ
ตั้งถังขยะหน้าบ้าน หน้าบ้านเนี่ยคนผ่านทางก็โยนใส่ของเรา แล้วบ้านเราเนี่ยคัดแยกขยะไม่เป็น ใบไม้กูก็ใส่ถังเศษอะไรกูใส่ถังหมด พอเรามาคัดแยกขยะทีนี้ ขยะใบไม้เรามาทำปุ๋ยหมัก ขายได้ทุกอย่างอย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มเราก็มาทำหมวก อ่ะก็เพิ่มรายได้ให้เราอีก กล่อง กระดาษอะไรที่ทำได้เราก็มาทำเพื่อกระสอบข้าวอย่างเงี้ยเราก็มาทำหมวก ขายได้อีก ทำกิจกรรมกวดน้ำมาทำหมูทำกล่องเหล้าเราก็มาทำกระดาษทิชชู่ได้ ทุกอย่างขายได้ มีเราก็ร่วมมือกันทำ ทีนี้มันก็น้อยทีนี้ก็จะไม่มีในหมู่บ้าน
การจัดการขยะของชุมชนแห่งนี้มีการเริ่มต้นตั้งแต่ต้นทาง
ทิ้งไปอะไรไปก็เอามาใช้ประโยชน์ ก่อน
และมีกิจกรรมการเรียนรู้ในชุมชน โดยการมีการนำเยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมมามีบทบาทในการพัฒนาหมู่บ้าน หมู่บ้านละหนึ่งแห่ง ซึ่งมีทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน โดยเน้นการใช้การจัดการขยะที่ทำได้ง่ายๆ ให้ประโยชน์สูง ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ พวกเขามีการแปรรูปของเหลือใช้ที่ไม่มีประโยชน์ให้กลายเป็นสิ่งของสิ่งใหม่ ที่มีคุณค่าไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหมวกกันน็อกที่ไม่ใช้แล้ว กล่องนมกระป๋องน้ำอัดลม
ที่เป็นบาง
หรือกระเช้าเก่ามาเป็นกระถางปลูกต้นไม้ เปลี่ยนกระป๋องเบียร์มาเป็นกล่องใส่ทิชชู่ และแม้แต่จานดาวเทียมเก่าก็สามารถนำมาทำเป็นป้ายบอกทางได้อีกด้วยครับ
อันนี้เป็นฐานการเรียนรู้ของ เรื่องการนำกลับมาใช้ใหม่ นะครับ สิ่งที่เรา เอามาใช้ได้เป็นประโยชน์ได้ก็คือสิ่งที่ มันเราไม่ใช้แล้วอ่ะบางบางตัว กระป๋องบางอย่างเรามาใช้สักรอบสองรอบแล้วก็ เราถึงเอาล้างน้ำแล้วก็ถึงไปขายพอเวลามันชำรุดแล้ว แต่บางบางตัวบางสิ่งบางอย่างที่มันขายไม่ได้เลยอันนี้เป็นหมวกกันน็อกตะกร้าอะไรพวกนี้เขาไม่รับซื้อ พวกนี้ก็เอาใช้ประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์ปลูก ผักพวกนี้ได้
ไปศึกษาดูงานมากลับมาเขาก็ทำดีเราทำไมถึงจะทำไม่ได้ใช่ไหมเราทำเราก็ต้องทำได้กลับมาเราก็เริ่มลองทำดู ทำแล้วมันก็ดีอ่ะบ้านเราก็สะอาดผู้ใหญ่เขาบอกอ้าวลองประกวดหมู่บ้านกันเลยประกวดหมู่ในหมู่บ้านว่าบ้านใครสะอาดบ้านซอยไหนดี โอ้ยป้าก็ เอาเลยสิใจป้าชอบอยู่แล้วเนี่ย ประกวดบ้านป้าได้ที่หนึ่ง ทำแล้วมันสะอาดขยะก็ลด
ใหม่ๆเราไปศึกษาดูงานทีนี้เทศบาลเขาพาไปดูงานพาไปดูงานกลับมาเทศบาลเขาถามว่าจะทำการโครงการคัดแยกขยะไหมแล้วก็บอกปรึกษากับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ปรึกษากับชาวบ้านว่าเอากันไหมเอาประชุมกันว่าจะเอาแบบไหนแบบไหนทำกันคนละซอยละซอยเลยทีนี้พอทำเสร็จแล้วผู้ใหญ่เขาบอกว่าจะประกวดซอย ทั้งหมดมันมีตั้งสิบซอยทีนี้บ้านเราสะอาดผู้ใหญ่ก็ประชุมให้เก็บถังขยะให้หมดเลยไม่มีถังขยะเออก็ดีอ่ะพอเก็บถังขยะบ้านเราก็สะอาดขยะก็น้อยลูกเรามาคัดแยกขยะเราก็น้อย
นอกจากนี้ที่ชุมชนแห่งนี้ยังมีนวัตกรรมที่ดีที่สุดของพวกเขา ก็คือถังหมักรักโลก นี่คือนวัตกรรมที่ใช้สำหรับย่อยสลายขยะ ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ภายในเวลาไม่กี่วัน ซึ่งสามารถนำเศษอาหารที่เรากินเหลือ หากไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน เราก็แค่เทมันลงไปในถังหมักรักโลกที่เรามีอยู่ทำให้เกิดจุลินทรีย์และสัตว์ในชั้นดินต่างๆ ก็จะสามารถสลายเศษอาหาร เป็นธาตุอาหารแพร่สู่ลงดิน พืชผักของเราก็จะเติบโตงอกงาม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการเติมธาตุอาหารเข้าไปในดินโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ
อันนี้ของเราก็จะมีสองอย่างถัง ถังตัวนี้ สำหรับปลูกในรอง แล้วก็ปลูกผักได้อ่าแล้วตัวที่สองก็อยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็คือเป็นกลไกให้กับต้นไม้ ที่ อ่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกอยู่ด้านด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็คือพอย่อยสลายแล้ว เอ่อรากพวกต้นไม้เนี่ย เขาก็จะมา มาหากินอยู่อยู่ในบริเวณที่เราปลูก คือจะมีการเจาะรูนะครับสลับกัน อ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง
ปัจจุบันบ้านรางพลับเป็นชุมชนที่สามารถลดขยะในพื้นที่ของตนเองลงได้เกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งถ้าพวกเขาประสบความสำเร็จก็จะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆได้ทำตามต่อไป นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลในด้านต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะ และโครงการสะอาดบุรี ซึ่งทั้งสองรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลระดับประเทศที่จัดโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและยังได้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในระดับจังหวัดอีกด้วยครับ
เปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าคือหนึ่งแหละชุมชนเราสะอาด สองชุมชนเรามีความร่วมมือ หวงแหน หมู่บ้านแล้วก็สามก็คือชาวบ้านมีรายได้มันก็คือได้ คนมาศึกษาดูงาน ได้คนเข้ามาดูเป็นต้นแบบเขาก็มีความภาคภูมิใจว่าเออบ้านเขา ในเมื่อทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบให้คนมาศึกษาดูงานมากมายขยะ ของประเทศไทยมันก็จะ มันก็จะล้นนะ ต่อไป อนาคตถ้าเราไม่ช่วยกันอย่างน้อยก็ช่วยให้หมู่บ้านตัวเอง ได้มีความสะอาดได้มีความร่วมมือ ได้มีการจัดการขยะอย่างยั่งยืน
อยากอยากจะให้คนอื่นเขามาดูงานเพราะอะไร อยากจะแนะนำเขาว่าถ้าเราแยกขยะเนี่ยมันดีมากๆเลยแหละ เพราะว่าหนึ่งขยะก็ลดลง และขยะบางส่วนเราก็ขายได้นะ บางส่วนเราก็เอามาทำให้มันเป็นประโยชน์เกิดในหมู่บ้านได้หลายอย่างดีมากๆ
ดีใจและภูมิใจมากเลยค่ะ ใครๆก็มาศึกษาดูงานบ้านเรา เราก็ภูมิใจ เราก็บอกเขาว่า มาดูแล้วให้กลับไปทำ บ้านเราก็จะสะอาด เห็นไหมเราก็จะท้อเหมือนกันว่าทำไปนี่ คนน้อยก็ไม่มีกำลังใจ พอนี้เราพอเราทำไปจริงๆ ทีนี้คนก็มาร่วม ทุกบ้านเดี๋ยวเขาร่วมกันหมดละเดี๋ยวนี้เพราะมันเห็นบ้านเราสะอาดทำไปแล้วมันดีไง ใครๆก็มากันเดี๋ยวนี้เขาหมู่บ้านเนี่ยใครๆก็ชมว่าโอ้โหบ้านเขาสะอาดบ้านเขาสวย เราก็ภูมิใจใช่ไหม
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าภายในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้นค่ะ ปริมาณขยะภายในชุมชนบ้านรางพลับลดลงถึง สิบ เท่าตัวค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นหนึ่งพลังสำคัญในการที่จะขยายผลการจัดการขยะอย่างถูกต้องและยั่งยืนไปสู่พื้นที่อื่นต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการเดินหน้าปฏิรูปวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป